โบราณกล่าวไว้ เก้าลักษณะของผู้หญิงมีบุญวาสนา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ โบราณกล่าวไว้ เก้าลักษณะของผู้หญิงมีบุญวาสนาบารมี ทำอะไรก็สำเร็จ มาติดตามรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับลักษณะของผู้หญิงที่มีบุญวาสนาบารมี มีทั้งหมด เก้า ลักษณะ หากคุณเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะดังที่จะกล่าวมานี้ แสดงว่าคุณเองก็มีวาสนาบารมีสูง มีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้เหมือนกันค่ะ หนึ่ง รู้จักคอย บางคนรอคอยอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็โวยวายแล้ว สติแตกสมาธิสั้น มันคงจะไม่มีอะไรโอเคกับอาการแบบนี้ใช่หรือไม่ บางอย่างเราเองก็ต้องใจเย็น รู้จักรอคอยบ้าง รู้จักยืดหยุ่นในชีวิต ไม่ต้องใจร้อน ไม่ต้องใจเร็ว และใจเย็นๆ พยายามมองเห็นจังหวะของชีวิตของตนเองค่ะ สอง รู้จักอดทนกับเรื่องที่ควรอดทน เช่น อดทนขยันทำงานเพื่อให้ได้เงินตอบแทน อดทนรอต้นไม้ที่ปลูก โดยการใส่ใจดูแลเพื่อให้มันเจริญเติบโตได้อย่างภาคภูมิ แต่ถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วใส่แต่ปุ๋ยเพื่อเร่งมันโต แน่นอนว่ามันจะตาย หลายๆอย่างก็ไม่ต่างจากการปลูกต้นไม้เหมือนกัน ชีวิตมันมีอุปสรรคเป็นธรรมดาค่ะ จงรู้จักอดทนบ้างกับหลายๆอย่าง สาม รู้จักสงบใจ ทำใจให้เย็นด้วย พอเรามีบุญเป็นคนบารมีสูง เราจะรู้จักการทำใจให้นิ่ง พยายามอย่ากระวนกระวาย กระสับกระส่าย ไม่เป็นสิ่งที่ไร้สาระในชีวิต จงทำชีวิตให้สงบ แล้วสติจะมา ไม่ว่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรก็ตามค่ะ คนที่นิ่งได้ก่อน จะเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ดี สี่ ตื่นเป็นเบิกบานใจได้ เนื่องจากเป็นคนมีบุญ บุญนั้นจะทำให้รู้ตื่น รู้เบิกบาน ตามกำลังบุญของแต่ละคน เป็นผู้ที่เข้าใจชีวิต รู้จักในความเป็นจริงในชีวิต ไม่ปล่อยให้ตนเองตกเป็นทาสอะไรในโลก โดยเฉพาะความหลงในกิเลสต่างๆ จะมีความคิดที่ดี ความคิดที่อิสระ ที่สำคัญเราต้องรู้ทันความคิดของเราเองด้วยค่ะ ห้า รู้จักที่จะปล่อยวาง เป็นคนมีบุญจะต้องรู้จักปล่อยวาง ปรับใจตัวเองให้เย็น ไม่ใช่แบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้กับตัวเองทุกอย่าง พอใจปลงเป็นแล้วคุณจะผ่านปัญหาไปได้อย่างง่ายดาย หก อย่าให้ความกลัวมาครอบงำตัวเองได้ สำหรับคนมีบุญนั้นจะเป็นคนที่เข้มแข็ง มีความกล้าหาญอยู่ในตัว เพราะบุญของคุณเอง ไม่ว่าชีวิตจะเจอปัญหาแบบไหน คนที่มีความกล้ามากกว่า มักจะคิดทางออกได้เร็วมากกว่า นั่นเป็นเพราะพลังบุญด้วยค่ะ เจ็ด ไม่มีความจำเป็นจะต้องบ่นมาก ตามจริงแล้วเป็นคนชอบบ่น มันไม่น่าอยู่ใกล้จริงๆ คนมีบุญมักจะไม่บ่น มักจะใช้ปัญญาในการทำสิ่งต่างๆ รวมถึงการพูดด้วย พอมีปัญญา เราก็จะรู้จักคน เราจะรู้วิธีในการจัดการกับคนแต่ละคนแบบไม่ต้องบ่นค่ะ แปด พยายามอย่าคิดมาก คนมีบุญมักจะไม่คิดอะไรเยอะแยะ ปล่อยวางเป็น เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆ จะไม่เก็บเอามาคิด มันเสียเวลาและปวดหัวเปล่าๆ แต่กับคนมีบุญจะไม่ค่อยคิดอะไรมาก จิตใจจะมีความสงบ ซึ่งการจะคิดมากคิดน้อยแค่ไหน มันก็ตามกำลังบุญของแต่ละคนค่ะ เก้า ไม่มีความคิดที่จะทำอะไรที่มันไม่ดี สำหรับคนมีบุญนั้นมักจะรู้จักการควบคุมตัวเอง บริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ดีค่ะ ไม่ว่าจะด้านใดก็ตาม ต้องรู้จักบริหารให้ดี คนมีบุญจะรู้จักละอายต่อความผิด ละอายที่จะทำอะไรที่มันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นในที่ที่ลับหรือที่แจ้ง ท่านผู้ฟังคะ มันแทบยากมากๆค่ะ ที่จะหาคนที่ดีพร้อมไปหมดทุกอย่าง แต่การจะทำตัวเองให้ดีพร้อมเสมอนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องการรู้จักควบคุมตัวเอง รู้จักใช้ชีวิตให้ดี ไม่ทำคนอื่นให้เดือดร้อน รู้จักทำใจให้สงบ ใจเย็นและมีเหตุผลมากขึ้น บุญนั้นแม้เรามีมาน้อยแต่ปางก่อน แต่ในชาตินี้เราก็สามารถทำความดีเพื่อสร้างบุญกุศลได้ค่ะ ทีนี้ลองมาสำรวจว่าโงเ่เฮงผู้หญิงมีลักษณะแบบนี้จะรวยหรือลำบาก มาติดตามรับฟังค่ะ โงเ่เฮงผู้หญิงตามตำราจีนบอกไว้ว่าวิธีการดูดวงโงเ่เฮงผู้หญิง สังเกตจากลักษณะผิวพรรณ ริมฝีปาก ไรผม ช่องว่างระหว่างคิ้ว ตามตำรานี้จะบอกไปถึงตัวคู่ครอง ชีวิตรักของผู้หญิงที่มีลักษณะดังกล่าวได้ค่ะ ลักษณะโง่เฮงผู้หญิงบอกชีวิตรักคู่ครอง ความเชื่อเรื่องโง่เฮงใบหน้าที่สัมพันธ์กับความสุข ไม่น่าเชื่อว่าโง่เฮงใบหน้านอกจากบอกลักษณะนิสัยส่วนตัว ยังบอกถึงคู่ครองได้อีกด้วย ว่าคู่ครองของคุณนั้นเป็นลักษณะอย่างไร วาสนาดีเกื้อหนุนกันหรือไม่ ลักษณะสตรีตามตำราจีนบอกไว้ว่า วิธีการดูโง่เฮงผู้หญิง มักสังเกตจากลักษณะผิวพรรณ ริมฝีปาก ไรผม ช่องว่างระหว่างคิ้ว ตามตำรานี้จะบอกถึงชีวิตคู่ครอง ชีวิตรักของผู้หญิงที่มีลักษณะดังกล่าวได้แน่แท้ โง่เฮงใบหน้ามีลักษณะรูปหน้าสวยงาม ดูดีมีเสน่ห์ ส่งเสริมหน้าที่การงานการเงิน ดวงชีวิตไม่อับเฉา โง่เฮงดี คิ้วจะเรียงสวยดกดำ ไม่เว้าไม่แหว่ง ใบหน้าเข้ารูป ตาโค้งมนสวย ปากกระจับ ดวงตาสดใส เปล่งประกาย สีหน้าไม่เศร้าหมอง ไม่หมองคล้ำ ในศาสตร์โง่เฮงเชื่อว่า ลักษณะเช่นนี้เป็นโง่เฮงผู้หญิงที่มีวาสนาดี ช่วยเสริมชีวิต สุขสบาย ไม่เหนื่อยงาน ไม่ยากจนนั่นเองค่ะ หนึ่ง ผู้หญิงจมูกใส เป็นลักษณะของคนทำจมูก แต่ในตำราโบราณมองเป็นใสๆ หมายถึงมองแล้ววาววาว จมูกใส และริมฝีปากแดงก่ำ ระหว่างคิ้วมีช่องว่างห่างเยอะ จะได้แต่งงานช้า แก่แล้วเพิ่งได้แต่งงาน หรืออาจเป็นโสด หรือผิดหวังด้านของความรัก หมายความว่ามีคู่ก็อาจจะต้องเลิกรากัน หาคนรักได้ยากค่ะ สอง ผู้หญิงที่มองแล้วเหมือนราศีหมองคล้ำ เวลามองหน้าคนคนหนึ่ง เขาไม่ได้ดำนะ แต่ดูมันหมองหมอง บางคนขาว แต่ดูหน้าหมอง นี่แหละคือราศีหมองคล้ำ มีเสียงแตกพร่า แห้งๆ เป็นลักษณะร้อนรน ลุกลิก พูดจาอาจจะมีคำหยาบคาย เขาบอกว่าผู้หญิงลักษณะนี้จะมีแต่ความทุกข์ และส่วนมากจะเป็นคนเจ้าชู้ หรือต้องผ่านการมีสามีแล้วมาหลายคน สาม ผู้หญิงดวงตาแววมีประกาย ถ้ามีลักษณะนี้ ผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่เฉลียวฉลาด ใครได้เป็นคู่ก็จะดีมาก และถ้าคิ้วทั้งสองข้างเหมือนคันศรธนูที่โกง จะได้คู่ครองที่ดีค่ะ สี่ ผู้หญิงถ้านิ้วมือเรียวอ้วนเหมือนหน่อไม้ ผิวพรรณผุดผ่อง จะได้คู่ครองที่สูงศักดิ์หรือได้สามีรวย ห้า ผู้หญิงที่มองจากไกลๆ ดูหน้ามันผิวมัน แต่จริงแล้วผิวแห้ง ผิวบาง หน้าบางๆ ผู้หญิงลักษณะนี้จะต้องลำบากตลอดชีวิต มีผัวต้องเลี้ยงผัว มีผัวก็ได้ผัวที่มาเกาะเรา มีแฟนก็ต้องเป็นแฟนที่เอาเปรียบเรา หรือต้องเจอเหตุเลิกรา มีปัญหาครอบครัว หก ผู้หญิงที่เสียงไพเราะ เหมือนเสียงดนตรี จะมีวาสนาดี เจ็ด ผู้หญิงที่ใบหน้าดุ จะได้สามีมียศมีตำแหน่ง ถึงเขาจะหน้าดุแต่ใจอ่อนโยน ถ้ามีแฟน มียศมีตำแหน่ง ก็จะเสริมอาชีพแฟน แปด ผู้หญิงที่มองแล้วผิวหยาบกร้าน กระด้างไม่ผุดพอง เป็นโง่เฮงคนจน เป็นสิวไม่เกี่ยว ตัดไปได้เลย เกี่ยวกับลักษณะของความสว่างไสว สดใส มันเกี่ยวกับราศี บางคนมองออกว่าหน้าตาดูมีออร่า อย่างนี้ถือว่าเป็นวาสนาดี เก้า ผู้หญิงที่จะเป็นภรรยาของคนรวยจะมีสะดือลึก ลึกขนาดไหน วางนิ้วก้อยได้เลย หนึ่งข้อไป ถ้าลึกถึงสองข้อรวยมาก สิบ ผู้หญิงหน้าผากสูง ไรผมต่ำ จะเป็นผู้หญิงที่เสียบุตรก่อนที่ตัวเองจะเสียชีวิต สิบเอ็ด ผู้หญิงที่เป็นภรรยาที่ดีต้องมีใบหน้ากลมๆเล็กน้อย คิ้วบาง แต่ตรงกลางต้องไม่ห่างกัน ดวงตาเป็นประกาย สามีจะร่ำรวย สิบสอง ผู้หญิงที่ชอบโครงเครงศีรษะแกว่งมือ โยกไปมาย่ำเท้า เป็นผู้หญิงที่ไม่มีวาสนา ลำบาก หาเลี้ยงคนอื่น ต้องทุกข์ยาก ถูกโกงอยู่ร่ำไป และมีวาสนาที่ย่ำแย่ในเรื่องของความรัก ท่านผู้ฟังคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ภาพรวมของศาสตร์โง่เฮงใบหน้า ถูกทำนายมาตามตำราจีนโบราณ ซึ่งปัจจุบันแล้ว โง่เฮงใบหน้าเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ นิสัยใจคอก็ต้องถูกนำมาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน เรียกว่าทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทั้งหลาย ไม่ควรตัดสินจากเพียงใบหน้า ที่บ่งบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพียงอย่างเดียวค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ